รถสภาพนี้ใครจะกล้าซื้อวะนะโล่งเลยอาลุงอะไรไม่มีรถจมน้ำดูยังไงดูได้ง่ายครับเดี๋ยวจะพาไปดูรถจมน้ำเขาเบิ้งยังไงรถชนรถตัดต่อเขาเบิ้งยังไงครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งเปิดคลิปมาอย่าเพิ่งตกใจนะครับพี่น้อง <laughs> ไอ้ซื้อรถเจ้านี่ได้สภาพนี่บ่
อืม
อะไรไม่มีเหรอ
ไม่เหลืออะไรเลย
นี่มันอู่ดังสาแก้วนี่เอารถไปทำปุ๊บทำไมอะไรหายหมดถอดกินเบิดหรือยังไอ้ถอดกินเบิดแล้วบ่
มัน คนละอู
โอ้คนละอู
อันนั้นมันชลบุรี
โอเค
เออ เออ
ก็จะดังอูก็อยากจะดังเหมือนอูชลบุรีบ้างเนาะ
เออ ดังเหมือนเส้นอูชลบุรีอ๋อ
อ่ะอันนี้คือออนิว4ประตูครับนะมื้อนี้อาจจะมาสอนวิธีว่าเบิ้งรถจมน้ำเขาจะเบิ้งจังได
ครับ
แล้วรถตัดต่อ
ครับ
รถที่ตัดต่อมาเขาเบิ้งจังได
ครับ
ส่วนรถกลับสีเขาเบิ้งจังไดครับ
ครับ
รถกลับสีที่เบิ้งไง
ครับ
นะเห็นบ่คันนี้สีเขียว
ครับ สีเดิมโรงงาน
<laughs> โมแมนแสดงว่ารถกลับสีแค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อ ดูง่ายๆเลย
<laughs> ดูง่ายๆแล้วคันนี้สีเขียว
เออ ครับ
ไม่ใช่สีเดิมโรงงาน
ไม่ใช่สีเดิม
ก็แสดงว่ารถกลับสี
อ่า
โอ้เจ้าก็เบ้าง่ายด้วยไอ้ผู้ใดก็เบ้าได้ดอกแค่นี้บ่คลิปเจ้ามีแค่นี้บ่
เออ เออ แค่นั้นแหละ
<laughs> นี่ไอ้เบิ้งครับเวลารถจมน้ำครับนี่คือรถที่แบบไอ้ลื้อมาเนี่ยผมอยู่พุ่น ลื้อมากำลังเฮ็ดความสะอาด
ครับ
รถเรียกว่ารถกำลังอยู่ในการผลิตรถนี่อยู่ในการบิ้วนะบิ้วหรือผลิตนะคือดูดฝุ่นทำความสะอาดถอดพรมไปซักถอดหลังคาไปซักเฮ็ดความสะอาดนะเพราะว่าสินค้าของเขาเป็นสินค้ามือสองเขาก็ต้องเฮ็ดให้ไหม้คือยังไหม้ป้ายแดงออกไปก็นะทำความสะอาดนะทุกซอกทุกส่วนนะฉีดน้ำหุงน้ำหอมนะล้างสารสมอย่างดี
อืมเฮ้ย ไม่เกี่ยวอย่างน้ำสารส่ง
หยอกหยอกอ้าวรถเวลารถจมน้ำเขาเบิ่งง่ายๆครับพี่น้องพวกพื้นประเด็นสนิมมันสิกินอ่ะเปิดประตูหลังก็ได้
ครับ อ๋อ
สนิมมันสิแดก นะ สนิมมันสิแดกพวกพื้นพวกเนี่ย
อืม
มันจะแดงจึงครึ่งรถ
อืม
นะเห็นป่ะเวลาเขาเปิดมาน่ะ
ครับ
คันมันแดงจึงครึ่งเนี่ย
อ่า
แสดงว่าเป็นเม่น
อ่า แมนครับ เป็นเม่นแล้วครับ
บ่แม่นหยอก
เอามันนั่นเอามาไหนได้ครับ
แสดงว่ารถก็ได้เนี่ยนะสนิมกินก็แสดงว่ารถจมน้ำมาอันนี้ก็ยาซื้อยาขายนะที่ให้เบิ้งพื้นเนี่ยให้เบิ้งว่า
ครับ อันนี้บ่เป็นห้อยคัดดีคัดสนิมออกแล้วเป็นบ่ครับ
บ่แม่นอันนี้คือถอดแค่ผมแล้วก็ไปซัก
อ๋อ อ๋อ
อยากจะเห็นพื้นเดิมของรถ
ครับ
พ่อแม่พี่น้องบางคนมีรถยนต์ก็บ่เคยลื้อเคยอย่างเบิ่งบ่รู้ว่าจังซี่มันเดิมจังซี่มันตัดต่อ
อือฮึ ข้อยอยากสิรื้ออยู่ครับ แต่ข่อยบ่ว่าง
<laughs> เหลือมาย่านน็อตบ่ครบอีก
แม่นครับ
น็อตเหลือหลายอีก
น็อตเหลือหลายอีกครับ
นี่มาสร้าง นะเวลาออกรถไปก็พี่น้องเอาไปใส่น็อตเอาเองเด้อ นะ <laughs> เพราะว่าสร้างไอ้เสียมมันน็อตเกินอยู่เรื่อยเลยนะ เบ
ไปแล้วเห็นบ่ไปแล้วกลับบ้านแล้ว
าะมีอยู่4ตัวมันใส่น็อตให้ตัวเดียวเอ้าอีก3ตัวคือไปใส่เบาะให้ลูกค้าไปใส่เอาเอง หยอกมาโถ
มันเติมมันออกไปเติมอีกแล้วเห็นบ่ล่ะ
เอาสาระเนี่ยล่ะเขาจะมาซื้อกันยอดทั้งสิ้นเลย รถจมน้ำมาเพื่อมันจะแดงสนิมมันจะกินเขาดึงผ่าเบิ้ง
ครับ
มันก็จะเห็นครับนะเวลาไอ้เสียมซื้อรถมาไอ้เสียมก็จะเบิ้งเสียทุกคันเวลาบางคนถามว่าเอ้าไอ้คอยไปซื้อรถร้านอื่น นะคอยไปงัดพื้นเขาเขาชิบอกค้อนตีหัวคอยซิบ่ซื้อก็ยังบ่ซื้อมึงงัดพื้นกูเบิ้งรถซะแล้ว <laughs> มันมีวิธีการเบิ้งอยู่พี่น้อง
ครับ
บ่จำเป็นต้องลื้อพื้นขนาดนี้หรอกบ่จำเป็นต้องลื้อพื้นเบิ้งขนาดนี้หรอก
อ่า อืม
นะอันนี้ไอเสียมคือแบบให้เบิ้ง ให้เบิ้งรายละเอียดให้เบิ้งชัดเจนพอดีเขากำลังลื้อทำความสะอาดล่าง
ครับ
ไอ้ก็เลยเบิ้งให้เบิ้งเป็นพอมีวิธีแต่วิธีเฮาเบิ้งง่ายๆครับมานี่เวลาเราซื้อรถมือสองนะเขามาซองตรงนี้เลย
ต้องใช้ครับ
ซองแถวๆนี้แหละ คอนโซลน่ะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อมือกล่องขยับก่อนครับ
นะเวลาเราซื้อปุ๊บมันจะมีผมมันนี้นะผมมันจะปิดเขาจะบ่สามารถมองเห็นก็ซองมึงแถวนี้ครับพี่น้องเห็นบ่พวกน็อตพวกอย่างจับพวกข้างในเนี่ย
ครับ ครับ
สนิมมันจะกิน
อ่า
คันข้างในนี่สนิมกิน
ครับ
อย่าซื้อ รถจมน้ำ
อืม
โอเคป่ะ
แล้วคันนี้จมมาครับ
บ่จมครับบ่จม
บ่จมนะ
นะคันจมมาเลยเพื่อนมันจะแดงสนิมมันจะแดงไปแล้ว นะนี่แหละวิธีการเบิ่งรถจมน้ำ
อันไอ้ส่วนอันนี้เขาเอาไอ้ตัวเก็บเสียงมันมาครับ
อันไหน
เนี่ย เก็บเสียง
การกระแทกไง
กันกระแทกกันเสียง
พวกมันจะมีไอ คอนโซลวางอยู่แถวนี้
โอ้เขาเอาร่างไข่ใส่เด็ดแท่นมาครับ
ร่างไข่อะไรวะ
ไอ้ไข่ร่างไข่ไก่ดิ
ใส่ไม่ได้
โอ้ใส่มาไหนวะ แต่คือจะไอ้นักดนตรีเขาเอาไป หุ้มห้องนะ
แล้วก็หลังคาครับหลังคานี่ก็รื้อทำความสะอาดครับถ้ารถมีการชนหรือการขวางม่านหลังคามันก็จะหักมันจะมีห้อยเชื่อมห้อยอย่าง
อืม
อันนี้คือหลังคาที่สวยงาม
ครับ
ที่รถที่ไม่มีการเฉี่ยวชน
อันนี้เฮ็ดมาแล้วหรือจังไรครับ
เดิมๆครับเดิมๆจากศูนย์มันจะเป็นนะสินะคันมีการตัดต่อมันจะมีการเชื่อมการหักห้อยเชื่อมชนอันนี้คือเดิมจากศูนย์ครับ
เดิมๆนะครับ โอ้ ครับ งามเลยเนาะ
นี่แหละคือเดิมจากศูนย์
ครับ
โอเคออกมาครับเดี๋ยวเบิ้งรถแล้วนะ <laughs> นะตัวนี้เป็นออนิว4ประตูปี 2016 ครับนี่แหละรถที่ไม่ได้จมน้ำมันจะเป็นสภาพนี่ถ้ารถที่จมน้ำเขาก็เวลาเขาเบิ้งรถเขาก็แง้มเบิ้งนิดเดียวเขาก็เห็นแล้วสนิมนะหรือว่าเขาซองเอามีไฟสายซองแถวๆนี้เขาก็จะเห็นสนิมเต็มนะนี่แหละคือวิธีเบิ้งรถที่จมน้ำเบิ้งง่ายๆครับ
อืม อืม
นะ แค่นี้แหละ
ครับ โอเคเลยความรู้
<laughs> แต่ว่าเวลารถเบิ้งรถกลับสีเดี๋ยวเบิ้งง่ายนะ
ครับจังไหนครับ
กับมองมาสีเขียวก็กลับสีแล้วนะ
กับสีเรียบร้อย อ่ะเราเขาสิฮู้จังไหนว่าสีเดิมเป็นสีหยัง
ฮะ
เขาสิฮู้ได้จังไหนว่าสีเดิมเป็นสีหยัง
สีเดิมมันสียัง
ครับ
ก็ได้เบิ้งของเครื่องเบิ้งข้างในบ้าง เบิ้งข้างในก็ได้นี่ข้างในแต่กลับสีมาอีก
ครับ กับสีอีกครับ เอาเฮ็ดจังไหนข่อยสิฮู้ว่าสีเดิมเป็นสีหยัง
กลับมาข้างในอีกมา1.9นะปี2016ปีดาวจะที่ผ่อน6,000เบิ้งไปกับเบิ้งข้างในอีก
ครับ
อ้าวข้างในก็กลับมาอีก
ข้างในก็กลับหมดแล้วครับ
นะเอาซองมึงฟังนี่ก็ได้เห็นไหมเนี่ย
ใส่ครับ
นี่ สีบอลสีเทา เนี่ยเพราะว่าข้างในมันเป็นสีเขียวด้วย
อ่า
<laughs> โอเคป่ะ
โอเคครับ เอาแล้วห้ารถเป็นสีดำสีหูได้จังได
สำเนามันมีมึงก็เปิดสำเนาครับสักมาสอนหลายเนี่ย สำเนามันบอกอยู่รถสีหยังเนี่ย
โอ้ โอเค เอาก็ข่อยบ่ฮู้เนาะข่อยอยากเบิ่งเนาะ
เอกสารรถเนาะเอกสารรถมันบอกอยู่มัน สีหยังสีหยังมันบอกอยู่เห็นปะ
ใส่
ไหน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  มันบอกว่า
นี่บ่ครับ สี
นี่เขียวดำแสดงมันกลับแจ้งกลับสีไปแล้ว
เออ เออ
ปกติถ้ามันยังไม่กลับสีมันก็จะบอกว่าสีเทาสีบอล
อ่า อาจังสี่จัดไฟแนนซ์ถูกต้องตามกฎหมายได้
ถูกดิเอกสารมันลงเรียบร้อยแล้ว
ลงเรียบร้อย
ใช่ เทาดำมันเอ้าพี่เห็นเขียวเขียวดำมันดำตรงไหนมันดำฝากระโปรงครับ
ฝากระโปรง
เขาต้องลงเขียวดำถ้าลงเขียวอย่างเดียวไม่ได้กระดานก็จับอีก
ด่าจับฝากระโปรงอีก
ฝากระโปรงมันดำไงโอเคป่ะ
เออ โอเค อะไรสีเดิม
ฮะ
สีเดิม
สีเดิมเดี๋ยวกำลังย้อนไปเบิ้งสำนักแรก แต่เบิ้งแล้วสีเดิมก็สีบอลป่ะบ่บอลก็ขาว
เออ
เดี๋ยวให้เบิ้งลำสีเลยนะอ้าวผ่อน6,000ปีแรกปีที่สองผ่อนราคาเต็มที่9,000อันนี้คือถอดสองความสะอาดครับพี่น้อง ไอ้เขียวเหนียวซับ
อืม
เขียวพลังใบเขียวอะไรหาย
อืม อืม <laughs> อันนี้นะสีแมนอยู่เขียวอะไรหาย
นะ <laughs> พี่น้องออกไปแล้ว
เออ เออ
ระวังอะไรไม่ครบ
ครับ
นะเพราะว่าออกไปแล้วพี่ก็จะเอาน็อตใส่กระป๋องมาให้ลูกค้าก็ไปประกอบตัวเอง
ไปมาดูว่าตรงไหนมันหายก็ใส่เอา
<laughs> ฝุ่นพรมอย่างนี้ฝุ่นนะก็เปิดร้านมือแรกครับพี่น้องกำลังบิ้วให้ความสะอาดก็จะรถขึ้นขาย
ครับ อืม
นะคันนี้เครื่องเดิมๆเลยนะแต่ว่าสีสันสวยงาม
อืม
สีเขียวปีกไม่แรงครับ เขียวอมลอมเขียวอ่อน
อืม
นะเอาเพียงเบื้องข้างในไปจอดูแล้ว
เออ
นะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนครับจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านทุกอาชีพฟรีดาวออกไปก็แบบนี้เลย นะฝั่งรถก็ไม่ต้องใส่หรอก <laughs>
อืม
เดี๋ยวใส่ให้ครับเดี๋ยวออกไปแล้วเดี๋ยวใหม่ เหมือนใหม่ป้ายแดงอ่ะน้องๆป้ายแดงเลยโอเคไหมนะปีว่าไม่ต้องมึงก็ต้องเอาแว่นให้กูใส่แล้วมันจะจบคลิปแล้วพี่ยื่นแว่นให้กู
อ่า
ใส่มาเลยเดี๋ยว FC จำไม่ได้เหรอ
เออ FC จำอะไร
นะอ้าวเวลาปีแรกงวดผ่อนก็6,000ปีที่สองผ่อน9,000นะผู้ใดจะจองเขียวเขียวอะไรหายนะติดต่อเข้ามา
เออ
เขียวไม่มีอะไร เขียวไอ้น็อตเหลือ
เจ้าว่าสักข่อยประกล้าศสื่อได้อ่ะ
โอ้ยคอยไปเอาแล้วไงเอาไปจะคิดว่าเอาน็อตใส่กระป๋องไว้คอยจะไปประกอบเองซื้อรถอย่างโน้ น็อตมันเหลือให้กันเนาะเป็นว่าเป็นทั้งนั้น
โอ้ย บอกแล้วก็หัว
เอาวิธีการจองครับ แอดไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามา ส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามา 3 อย่างแค่นั้น ได้เดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เกษม รถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรี ฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง พิมพ์คำว่า
สุดครับไอ้เกษม
พิมพ์คำว่า
แจ๋วครับอ้าย
พิมพ์คำว่า
จวดอีกแล้ว
โอ้โห เอาไปเฮ็ดกินครับ วัยรุ่น เอาไปประกอบเอาเอง <laughs> หยอก แก้ว